ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ให้การดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน เหตุอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอจอมทอง โดยดำเนินการมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มสะอาด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ อีกทั้งมอบถุงยังชีพให้กับนายสมบัติเรือนฟ้างาม ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย ทำให้ที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลัง ได้มีการประชุมวางแผนเตรียมความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เมื่อได้รับการร้องขอต่อไป โดยมีนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนางดวงจิตปรัชกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครั้งนี้ด้วย ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ พันเอกโยธินรัตตเสรี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลของหน่วยที่ได้เกษียณอายุราชการจำนวนหนึ่งนาย คือจ่าสิบโทดลมะหมาดหลงพันธ์ อายุ หกสิบหก ปี เกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกันนี้ได้มอบกระเช้าเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับอดีตกำลังพลของหน่วยตามโครงการครอบครัวเดียวกัน ณ บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับหนึ่ง หมู่ แปด บ้านป่าหวาย ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสค่ะ